สวัสดีครับรหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลา วิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในเดือนต่อไป ก็ในเดือนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ มีบริการตรวจสอบลัคนาราศีให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ขั้นตอนที่ 1 เพียงท่านส่งวันเดือนปีเกิดนะเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดด้วยนะครับ ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็แอดไลน์ของท่านมาที่ Line @star78 STAR78 ทักเข้ามาครับ แจ้งชื่อของท่านนะครับ จะทยอยตอบลัคนาราศีและก็ส่งรูปดวงชะตาของท่านไปทาง Line @star78 ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับทำให้ครบทั้ง 2 ขั้นตอนนะครับ ครับถึงแม้รหัสดาว 78 จะไม่สามารถสรรหาตัวเลขมาให้ท่านพิจารณาได้ แต่ก็ยังคงเป็นหน้าที่นะครับที่จะต้องชี้ช่องบอกช่วงเวลา เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ต่อขั้นในการตัดสินใจเสี่ยงโชคของท่านครับ การเรียงตัวที่ท่านเห็นอยู่ ตรงหน้านี้นะครับ ตามตำแหน่งดังกล่าวนะครับเป็นการเรียงตัวของดาวในวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ครับ พิจารณาจากตำแหน่งที่ได้เห็นเนี่ยก็จะได้เห็นว่า ก็ ดาวที่กระตุ้นอยู่ในภพที่ดีของราศีใดบ้างที่จะมีโอกาสได้รับโชคในวันดังกล่าวนะครับ ขอเริ่มต้นกันที่ราศีแรกเลยนะครับ ราศีแรกเนี่ยจะมีดาวจันทร์มากระตุ้นที่ภพปุตตะนะครับ มากระตุ้นที่ภพปุตตะนะครับ ของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ก็ภพนี้เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนระยะสั้นๆนะครับ ระยะสั้นๆนะครับ ก็ ดาว ที่ จรมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีดาวอาทิตย์แล้วก็มีดาวพุธนะครับ อยู่ภายในภพนี้นะครับ โดยที่ ดาวพุธนะฮะเป็นเจ้าเรือนนะฮะกดุมภะและปุตตะนะฮะจะโคจรถอยหลังมาอยู่ในภพปุตตะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและก็ยังเป็นมหาอุดอีกด้วย ส่วนดาวจันทร์นะฮะก็จรเข้ามา ในภพปุตตะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจวราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา เดี๋ยวมาเองนะครับ เดี๋ยวมาเองจริง ๆนะครับ ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะก็ไม่มีตำแหน่งอะไรนะแต่ว่าก็ อยู่ในภพนี้ด้วยนะครับ อยู่ในภพนี้ด้วยนะครับ ก็ แค่พิจารณาจากดาวเพียง2ดวงก็คือดาวจันทร์และดาวพุธเนี่ยก็น่าสนใจมากอยู่แล้วนะครับ น่าสนใจมากอยู่แล้วนะครับ ดาวจันทร์นะครับแทนด้วยเลข2นะครับ ดาวพุธแทนด้วยเลข4นะครับ บุตรบริวารนะครับ บุตรบริวารจะให้คุณนะครับ มีลูกเล็กก็ให้เขาหยิบให้สักหน่อยนะครับ เห็นหน้าลูกน้องคนไหนดูมันหน้าตาผ่องใสอ่ะ ใช้ไปซื้อมาสักหน่อยนะเขาไม่ต้องเจาะจงบอกเขาหรอกครับว่าจะเอาอะไรนะครับ บอกว่าไปซื้อมาให้หน่อยแล้วกันนะ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ก็ ลองมาดูกันครับว่าราศีใดนะฮะ จะมีโชค เป็นราศีต่อไปนะครับเป็นลำดับต่อมา อันดับต่อมาได้แก่ลัคนาราศีสิงห์ครับ โอ้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินครับจรเข้าไปอยู่ในภพกระดุมพระนะครับ ซึ่งภายในภพกระดุมพระเนี่ยนะฮะก็มีดาวจันทร์เป็นราชาโชคอยู่ดาวพุธเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดด้วยนะครับ แม้ดาวพุธ ประทานโทษครับแม้ดาวอาทิตย์ที่ จรเข้าไปนี่จะไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับแต่ก็เป็นดาวประจำตัวนะครับนะฮะก็ตัวเข้าไปอยู่ในภพการเงินเนี่ยซึ่งเป็นภพที่ดีดังนั้นก็จัดว่าเป็นโอกาสที่จะมีโอกาสได้ แตะเงินก้อนแล้วครับนะมีโอกาสมากทีเดียวนะครับก็ หาก ดาวเดิมในพื้นชะตาเนี่ยอยู่ในภพที่ดีเนี่ยก็จะ ส่งผลที่ดีเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย โชคของท่านเนี่ยท่านต้องเป็นคนเสี่ยงเองนะครับอันนี้ไปฝากใครเสี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวท่านเนี่ยเข้าไปแตะอยู่ในภพกระดุมมาเองเอาที่พอใจเอาที่ถูกใจเลยนะครับ ก็สำหรับ ราศีสุดท้ายนะครับที่จะมีโอกาสนะฮะมีโอกาสได้รับโชคก็คือชาวลัคนา ราศีพิจิกครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะฮะ ดาว จันทร์นะฮะเป็นเจ้าเรือนสุภะนะฮะ และก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะฮะในภพลาภะด้วยส่วนดาวพุธเจ้าเรือนลาภะเนี่ย นะครับ มาเป็นเกษตรและก็เป็นมหาอุดในภพลาภะเนี่ย แม่หากจะไม่เสี่ยงโชคกันสักหน่อยนี่ก็ดูออกจะปล่อยให้มันนะ โอกาสอย่างนี้มันหลุดลอยไปนี่มันก็น่าอยู่ทีเดียวครับ นะฮะก็ยิ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ได้องค์เกณฑ์นะครับได้องค์เกณฑ์นะครับเพราะราหูจรมาอยู่ที่ภพปัตตนินะครับดังนั้นเนี่ยโอ้ คนที่น่าจะช่วยนำโชคมาให้น่าจะเป็นคู่ครองครับหรือแฟนก็ได้นะครับน่าจะยังไม่เป็นคู่กันไปแต่งงานกันก็เป็นแฟนกันก็ได้นะครับน่าจะนำโชคมาให้นะครับก็ให้เขาเลือกให้ครับให้เขาเลือกให้นะครับคุณก็คอยรับ ลาภผล ก็พอนะครับก็ผมเองก็คงจะแนะได้ประมาณนี้แหละครับ ครับจะเสี่ยงโชคจะอะไรกันก็เอาแต่พอหอมปากหอมคอนะครับผมเองก็ดูแค่จากตำแหน่งจังหวะของดาวจรนะครับว่าจะมีจังหวะไหนที่พอจะเอื้อให้เกิดโชคบ้างนะครับทีนี้เนี่ยการที่จะได้โชคหรือไม่อย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับ ดวงดาวในพื้นชะตาเดิมนะฮะของเจ้าชะตาด้วยนะครับ ถ้าหากได้โชคใหญ่ๆผมก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยขอให้มีความสุขมากๆและก็ขอให้ทุกท่าน ประสบโชคดีครับ โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในเดือนต่อไป รหัสดาว 78 สวัสดีครับ